ที่คุณพูดกันมาเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะขอให้เห็นเลยว่านะคะมีนะคะมีคนทำได้จริงนะคะ แล้วคนที่คนไม่น่าคิดว่าจะทำได้ด้วยนะคะอ่าเพราะว่าเป็นเอเจนต์นะคะ หน้าตาสวยๆนะคะ หุ่นบอบบางขนาดนี้นะคะอ่ามาเป็นนายหน้าได้ยังไงอ่ะขอเชิญนะคะ คุณณัฐนิชาสายโสภานะคะ หรือคุณหลินนะคะ แนะนำตัวเองนิดนึงและบอกว่าคุณหลินเข้ามาสู่อาชีพนะคะนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างไรค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ค่อยสบายเสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะคะ ก็ หลินนะคะณัฐนิชาสายโสภานะคะ ตอนนี้นะคะหลินก็เป็นเอเจนต์นะคะ อยู่ที่ RE/MAX GreenWay นะคะ ก็ทำงานที่ RE/MAX GreenWay มาได้สามปี ปีนี้ก็จะกำลังจะเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ทำงานมา สามปีเนี่ยได้รับรางวัลมาสองครั้งแล้วนะคะ ได้ขึ้นเวทีรับรับรางวัลมาสองครั้งแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องเนื้องานเดี๋ยวหลินจะเล่าให้ฟังก่อนว่า มาเริ่มต้นอาชีพได้ยังไงแล้วแบบ มาเจอ RE/MAX ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยตอนที่หลินเรียนจบมาหลินเรียนจบการท่องเที่ยวนะคะ อุ้ยในในนี้ในนี้มีมีเพื่อนแอบมาฟังด้วยคนนึงนะคะ เรียนจบการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ ตั้งแต่ช่วงที่เรียนเนี่ยก็มีแบบว่าเออไปทำงานเกี่ยวกับพวกทัวร์บ้างอะไรเงี้ยเรียนจบมาใหม่ๆก็มีไปไปทำทัวร์บ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็ไม่ work ก็เลยกลับไปช่วยงานที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็แบบทำธุรกิจขายอาหารอยู่ในโรงงานอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบบเป็นเราเป็นเจ้าใหญ่เลยประมูลมาเลย ก็ทำได้อยู่สักพักหนึ่ง เอ่อจริงๆโอเคหมดเลยนะคะ งานเกี่ยวกับทางบ้านของหลินนะคะ แต่ว่าพอดีมันเอ่อหลินมีจุดที่ประสบปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยที่บ้านทำอาหารแล้วคือแม่เนี่ยจะเป็นคนคุมแม่ครัวแม่กับน้า ช่วงนั้นจำได้ว่าเขาป่วยแล้วเขาดันป่วยพร้อมกัน แล้วทีนี้แบบ อาหารนะมันต้องมีคนคุมคุณภาพอะค่ะ แล้วเราก็ทำไม่ได้ทีเนี้ยพอแม่ป่วยปุ๊บทุกอย่างต้องหยุดหมดเลย เพราะว่าลูกก็ทำไม่ได้ ไปดูแลลูกน้องไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดแล้วถ้าไม่มีแม่ไม่มีน้าล่ะ เราจะทำยังไง ไปเองไม่ได้หรออะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเราต้องหาอาชีพที่แบบเราต้องแบบอยู่ด้วยตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งครอบครัว ไม่ต้องแบบเป็นแบบกงสีแล้วอะไรเงี้ย จะออกมาแล้วบอกแม่เลยว่าจะออกจากบ้านไปทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมานะคะ ก็คือตอนนั้นก็นั่งนึกอยู่ต้องนานแบบคิด ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยนั่งก็เลยเปิด Google เลยค่ะถามคิดอะไรไม่ออกง่ายๆเลย ถามอากูนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google อาชีพอะไรทำให้เรารวย เอาจริงๆตอนนั้นก็คือแบบตอนที่หนูไปทำงานนายหน้าอายุแค่ยี่สิบกว่า ก็คือด้วยความเด็กอะคิดอะไรไม่ได้ก็คือถาม Google อยากรวยทำยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปนั่งอ่านในพันทิปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากรวยก็ต้องขายของมาเป็นแบบค้าขายอะไรเงี้ยค้าขายรวยเร็วอะไรเงี้ยค่ะก็นั่งนึกเอ๊ะขายอะไรดีนะทุนก็ไม่มีแม่ก็ไม่ให้ตังมาจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมานั่งนึกว่าเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงเนาะเราไปขายเครื่องสำอางไหมแต่ก็คิดว่าโอ้โหขายเครื่องสำอาง ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยเมื่อไหร่เราจะรวยล่ะเนี้ยต้องขายกี่ร้อยกี่หมื่นชิ้นโอ้โหไม่ไหวแน่เลยอย่างเงี้ยต้องมานั่งแพ็คของส่งของไม่เอาไม่เอาอยากรวยต้องขายแพงๆกว่านั้นก็เลยมานั่งมานั่งหาค่ะว่าจะขายอะไรดีก็เลยมานั่งคิดได้ว่าอยากรวยก็ต้องขายของแพงมีมูลค่า ก็เริ่มมาดูจากแบบ เอ่อเป็นรถเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยหลินก็เลยมองว่าเอ่ออยากทำงานที่ไม่ต้อง อยากได้ออกไปเจอคนข้างนอกอะค่ะอยากไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็เริ่มเริ่มจากแบบว่า search หาเลยอยากขายบ้านเป็นเซลล์ขายบ้านแล้วก็หา ข้อมูลนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะก็เปิดมาเจอ เอ่อจริงๆก็เคยเคยแบบเจอที่อื่นก็เคยไปอบรมแต่ว่ายังไม่ตอบโจทย์เพราะหลีนารู้สึกว่าเราอะเราใหม่เราไม่รู้เรื่องแล้วมาเจอปุ๊บจะให้ไปทำงานเลยจะบ้าเหรอเราไม่รู้เรื่องอ่ะจะไปทำงานได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราอยากที่มีที่ปรึกษาเราอยากเรียนรู้ก่อนว่าอสังหาริมทรัพย์มันคืออะไรการแบบเป็นนายหน้าเนี่ยมันคือยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลยเข้ามาเจอเอ่อ RE/MAX GreenWay ก็เลยโทรเข้ามาเลยค่ะหาคุณอดิศักดิ์รับพนักงานไหมคะ <laughs> ถ้ารับจะไปสมัครค่ะคุณอดิศักดิ์ก็เลยบอกว่ามาเลยมาคุยกันอย่างเงี้ยวันที่หลินเข้าไปหลินก็ไปพร้อมเอกสารเลยค่ะจะรับหรือไม่รับไม่รู้แหละฉันมาละจะต้องรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มานะคะก็ได้เริ่มเริ่มทำงาน ก็ เดือนแรกนะคะเดือนแรกตั้งแต่มาทำงานเนี่ย ก็คือยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่มแบบไปขายคือจะมาตามพี่อ้อก่อนค่ะพี่อ้อก็จะเป็นพี่เลี้ยงเราหลินก็จะเข้ามาประชุมกับเขามา เอ่อมาอบรมก็คือก่อนมาทำงานเดือนแรกเลยต้องไปเรียนกับคุณเดียก่อนมาปรับพื้นฐานให้ให้เราพอเข้าใจเรื่องของการขายเพราะเราไม่ได้ไม่ได้จบการขายมาใช่ไหมคะเราขายของอะไรไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องเจรจาต่อรองอะไรก็ไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องมามาเรียนก่อนเรียนเสร็จแล้วก็พอเข้ามาทำงานเดือนแรกปุ๊บก็ตามพี่อ้อตามพี่เลี้ยงนะคะแล้วพอเริ่มเป็นงานช่วงแรกๆหลินโชคดีอย่างหนึ่งคือพอเข้ามาเจอพี่อ้ออ่ะพี่อ้อเขามีเคสค่อนข้างเยอะคือประสบการณ์เยอะลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยเข้ามาแรกๆพี่อ้อมีทั้งจองทั้งปิดการขายทั้งรับ listing ทั้งไปสำรวจทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ได้เรียนรู้งานหมดเลยก็เลยพอเดือนนึงปุ๊บก็ได้ไปหา listing พอได้ listing เสร็จปุ๊บ ทรัพย์แรกนะคะก็ ปิดการขายได้ภายในเดือนแรกเลย ซึ่งซึ่งแบบว่าตอนมาทำงานตอนแรกทุกคนทุกคนในที่ทำงานก็แบบอุ้ยน้องเขาจะรอดไหมเนี่ยไม่เกินสามอาทิตย์ ต้องไม่ไหวแน่เลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แต่ว่าก็ขายได้มีรายได้ตั้งแต่แบบที่รับบ้านมาขายเดือนแรกเลยอย่างรูปร่างเนี่ยซ้ายมือตอนที่หลินใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยโอ้โหนี่รูปตั้งแต่สามปีที่แล้วนะคะยังแบบสดใสร่าเริงนะคะก็เนี่ยลูกค้ารายแรกหลินจำได้เลยพอขายบ้านถ้าก็เสร็จโอนบ้านเสร็จปุ๊บลูกค้าเขาส่งไลน์มาถามคุณหลินครับเนี่ยผมเป็นลูกค้ารายแรกของคุณใช่ไหม <laughs> หลินก็บอกเขาไปด้วยความแบบซื่อๆค่ะบอกใช่ค่ะแบบแบบมีอะไรผิดพลาดไหมคะเขาบอกว่าอ๋อเปล่าครับขอให้คุณแบบเจริญในหน้าที่การงานนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจดีๆแบบจากลูกค้าเคสแรกด้วยประมาณนี้ค่ะ
เคสแรกลูกค้าก็ประทับใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ่าและเคสเคสแรกที่ปิดการขายอ่ะคิดว่าเหตุผลมันคืออะไรทำไมเราปิดการขายได้ภายในหนึ่งเดือน เพราะว่าเดี๋ยวคุยกับนายหน้าหลายๆคนใช่ไหมคะ รับทรัพย์มาอ่ะเอาเก่งๆเลยหกเดือนนะคะสิบเดือนปีหนึ่งแต่คุณหลินเนี่ยนายหน้าน้องใหม่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ด้านอสังหา ปิดการขายได้ภายในหนึ่งเดือนนี่สุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือต้องแบบว่ายกความดีให้พี่เลี้ยงเลยนะคะเพราะว่าคือ ที่จะขายได้มันสำคัญตรงที่เราทรัพย์ที่เราเอามาเนี่ยเป็นของดีหรือเปล่าทีนี้เราจะรู้ว่าของดีไม่ดีเนี่ยเราต้องมีการแบบฝึกฝนใช่ไหมคะเราถึงจะดูดูทรัพย์นั้นดูบ้านหลังนั้นเป็นว่าเออ เนี่ยเรารับมาจะขายได้ไหมคือแรกๆอะที่หลินเข้ามาเนี่ยหลินก็ไม่รู้เรื่องเลยก็คือความรู้ว่าเป็นศูนย์เท่ากันทุกคนแต่ว่าหลินน่าได้อยู่กับคนเก่ง คืออยู่กับคนเก่งแล้วเราเป็นเร็วเราไปเร็วเขาทำอะไรเราเห็นเขาทำยังไงหลินเดินตามทุกก้าวเลยค่ะเดินตามที่แบบพี่เลี้ยงบอกคือเอาจริงๆคือเวลาคุยกับลูกค้าเนี่ยแม้กระทั่งคำพูดบางคำอะเรานึกไม่ออกเราไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้มันซอฟต์หรือพูดยังไงให้ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันไม่ทำร้ายจิตใจอะไรเงี้ยซึ่งถ้าคือคือคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องการเจรจาเนี่ยบางทีพูดอะไรไปแล้วเราไม่คิดว่ามันรุนแรงแต่ลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะแบบสะเทือนใจก็มีถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยหลินอะถามทุกคำเลยว่าเนี่ยพี่อ้อคะลูกค้าก็พูดมาอย่างเงี้ยจะตอบเขาไปว่ายังไงคะให้มันดูซอฟต์เพราะว่าถ้าเอาเป็นตามภาษาชาวบ้านธรรมดาหลินก็จะตอบไปแบบตรงๆโท่งๆอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็คงต้องแบบหันหลังกลับแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวิธีการแล้วคือเอ่อเริ่มตั้งแต่ อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ว่าบ้านหลังเนี้ย ที่เรารับมาเนี่ยมันมีโอกาสนะคะรู้จักราคารู้จักพื้นที่ตอนที่หลินรับบ้านหลังเนี้ยมาแรกๆเนี่ยนะคะหลินก็แบบเอ่อเข้าไปดูหมู่บ้านนะคะแล้วก็ช่วงที่รับมาตอนแรกนะคะหลินก็เข้าออกเข้าออกแล้วก็ไปหาบ้านหลังอื่นๆมาขายด้วยทำให้เราเนี่ยรู้จักบ้านหลังนั้นดีรู้จักสภาพแวดล้อมรู้จักทำเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
คือเรามีการศึกษาพื้นที่มีการเปรียบเทียบเรื่องราคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆ
ใช่ใช่
รับมาเลย เพราะว่าเอเจนต์ใหม่นะคะ จากประสบการณ์เดียเป็นคุณครูเนาะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เคสแรกที่รับ รับของญาติ รับของเพื่อนนะคะ แล้วก็ราคาสูงราคาแพง ถ้าไปรับอย่างนั้นอาจจะปิดไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่พอปิดไม่ได้แล้วมันจะทำให้เราแบบท้อแท้อ่ะแบบไม่มีกำลังใจอย่างเงี้ยอย่างของหลินนะหลินบอกเลยนะโอ้โหพูดแล้วจะไปก็จะเหมือนโม้แต่เรื่องจริงนะคะว่าปีแรกที่หลินปิดการขายอ่ะปิดการขายได้ภายในสามเดือนทุกหลัง หลินได้คอมมิชชั่นจากลูกค้า สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกหลังนะคะในปีแรกก็คือรับรับบ้านมาเนี่ยก็คือแบบขายเร็วโป๊ะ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 เลยเพราะว่าเราทำตามที่แบบว่าที่บอสที่พี่อ้อสั่งสอนมานะคะต้องรับอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คัดเลือกทรัพย์ไม่ใช่ว่าแบบเออใครจะมาฝากอะไรเราก็เอาหมดอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยสุดท้ายแล้วถ้าเรารับโดยแบบไม่คัดอ่ะมันก็จะมาหนักเราเองด้วยเราต้องทำงานเยอะมากขึ้นแต่ว่าเราได้ผลลัพธ์เท่าเดิมอย่างเงี้ยเราไม่เอาเราสู้เราเราเราทำน้อยแต่เราได้มากอย่างเงี้ยค่ะดีกว่า
น้อยแต่มากใช่ไหมคะ เหมือนเหมือนความสวย
แต่มาก
น้อยแต่มาก ไม่ต้องแต่งอะไรมากก็สวยแล้ว
ใช่ ค่ะ
อ่าโอเคนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่เดียอยากอยากถามเคล็ดลับพอดีได้ได้สัมภาษณ์กันก่อนหน้านี้นะคะ เห็นเห็นคุณหลินบอกเดี๋ยวว่าคุณหลินเนี่ยมีการติดตามลูกค้า มีการ follow up ลูกค้าแบบยังไงเทคนิคยังไงเนี่ยทำให้เราประสบความสำเร็จตรงนี้ด้วยค่ะ
เทคนิคเอาที่แบบ follow จริงๆเลยนะคะอย่างเนี่ยทุกคนถ้าเกิดจะได้ยังได้เห็นแบบว่าเมื่อกี้จอสไลด์อะรูปที่หลินไปโอนบ้านรูปซ้ายบนขวาสุดเนี่ยเชื่อไหมคะว่าหลินตามลูกค้ารายเนี้ยมาประมาณปีนิดๆที่ปีนิดๆเนี่ยคือก่อนหน้านี้เอ่อตอนแรกๆเลยก็มีเพื่อนแนะนำแนะนำเพื่อนอีกทีนึงนะคะมาฝากขายก็พอฝากขายเสร็จแล้วเราก็ทำการขายได้ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขตจอมทองหลินจำได้เลยแล้วบ้านก็คืออายุสามสิบปีแล้วอะทาวน์เฮาส์สามสิบปีซึ่งคนดูก็จะขายได้เหรออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วทุกอย่างอะมันมันจะมีเนื้อคู่ของมันแล้วก็แบบมีราคาที่เหมาะสมใช่ไหมคะพอขายออกไปหลังแรกได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะรู้แล้วว่ากว่าเราจะได้ลูกค้ารายหนึ่งอะมันจะมีลูกค้าเข้ามาดูเป็นสิบสิบรายเลยซึ่งทุกคนก็จะมาเสนอราคาแล้วเราจะพอจะมีไอเดียแล้วว่าอ๋อเนี่ยลูกค้าเนี่ยสิบรายเนี่ยเขามาเสนอราคาอยู่ราวๆเท่านี้ดังนั้นบ้านหลังเนี้ยมันน่าจะเป็นราคาที่ลูกค้ายอมรับประมาณนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปรับหลังอื่นๆมาขายอีกทีนี้มันมีมีอยู่หลังเนี้ยที่เขาไม่ยอมฝากแต่ลินรู้เลยว่าถ้าฝากเนี่ยมันต้องมีคนเอาแน่ๆก็เลยก็เลยโทรไปแนะนำตัวก่อนตอนแรกเขาก็พูดแบบโอ๊ยไม่เอาไม่ไม่รับฝากเดี๋ยวเขาจะขายเองเขาขายได้นู่นนี่นั่นผ่านไปก็เลยประมาณสักสองสามเดือนลินก็โทรหาเขาอีกว่าเป็นไงคะขายได้หรือยังเนี่ยลินขายหลังนู้นไปอีกแล้วนะถ้าเกิดว่ายังขายไม่ได้ยังก็ติดต่อลินมาเขาก็ยังไม่ฝากอีกแล้วลินโทรทุกสามเดือนเลยใช่ไหมคะแต่โทรไปเนี่ยเราไม่ได้ไปเร่งรัดว่าต้องมาฝากต้องมาฝากเราโทรไปถามไถ่เขาก่อนว่าเป็นยังไงคะแล้วเราก็โทรไปรายงานว่าตอนนี้ลินน่ะไปขายตรงไหนมาบ้างไปปิดตรงโน้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วผ่านไปปีหนึ่งปีนิดๆแกโทรกลับมาหาหลินจริงๆนะคะโทรกลับมาแล้วก็บอกว่าจะขายแล้วตอนนี้จะขายจริงๆแล้วคุณจะหาคนมาซื้อให้ได้ไหมซึ่งตอนนั้นหลินขายบ้านในซอยนั้นไปสามหลังละหลินรู้เลยว่าถ้าราคาเนี้ยเขาฝากขายนะมันต้องมีคนกระโดดใส่แน่เลยอย่างเงี้ยเราก็บอกไปเลยว่าขายได้ค่ะมาฝากหลินขายได้แน่นอนอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาฝากพอมาฝากปุ๊บจริงๆด้วยค่ะทำการตลาดได้ไม่ทันถึงอาทิตย์ดีมีคนมาดูแล้วก็นัดจองเลยหลังจากที่มาดูอีกแค่ไม่ถึงอาทิตย์ก็วางเงินเลยค่ะแล้วเขาก็แบบปลื้มปิ่มดีใจมากเลยแบบว่าไม่อยากจะเชื่อว่าแบบโอ๊ยแบบเนี่ยเหรอนายหน้าคนนี้เหรอจะขายบ้านให้เขาอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างจะอายุเยอะเขาเห็นนายหน้ามาเขาก็จะเจอแต่นายหน้าแบบว่า กำยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเจอแบบผู้หญิงตัวเล็กๆเดินถือถุงถือร่มอยู่ในซอยต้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 อยเขาก็ไม่คิดจะเชื่อไม่เชื่อค่ะว่าหลินจะแบบจะมาขายบ้านให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ ค่ะ
ค่ะ จากที่ฟังดูแล้วนะคะอ่าสิ่งที่ทำให้ให้คุณหลินประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะหนึ่งเลยก็คือว่าเขามาแบบเขาเปิดรับอ่าพร้อมเปิดใจเขาเปิดและอยากจะมาที่จะเรียนรู้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขามีความจริงจังจริง ๆ เพราะว่าหลายคนไม่เปิดรับไม่พอไม่จริงจังนะคะ แต่คุณหลินเนี่ยใจเปิดและอ่าใจเปิดความคิดเปิดบวกความจริงจังแล้วสุดท้ายเนี่ยเขามีวินัย มีวินัยในการ follow up ลูกค้า อันนี้สำคัญ เพราะว่านะคะสิ่งที่เดียได้เจอนะคะในสำนักงานใหญ่เนี่ยลูกค้าโทรมา complain นะคะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าติดต่อนายหน้ามาแล้วนะคะ ประมาณ สอง วันแล้วไม่มีการติดต่อกลับนะคะ มีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจจริงๆก็คือ ถ้าคุณอยากทำอาชีพนี้หนึ่งคุณต้องเปิดรับ ใจคุณต้องเปิดนะคะ และคุณต้องจริงจังและคุณต้องมีวินัยก็คือการ follow up ลูกค้านั่นเองนะคะ